โอเคก็สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ช่อง Paper Channel มาถามว่าทำไมพี่พูดเงียบจังอะพี่ ก็แบบไม่อยากรบกวนเนาะแต่อยากให้ผมไปนอนตั้งแต่4 ทุ่มไปเลย มันจะได้ตื่นเดี๋ยว เพื่อนเขา เพราะวันพรุ่งนี้จะได้ วันเวลา4 โมงเนี่ยจะได้ไป นะไป กิน เนื้อหมูกระทะเนาะ <coughs> ก่อนที่จะ เล่นวันนี้ก็จะเล่นเกมผีแม่ชีก่อนที่จะมีการไป ตรงๆนะ วันนี้แอบพูดแค่พูดเบาๆนะแต่ว่าสาระเยอะเนาะ สาระก็ยังเยอะอยู่ปิดเน็ตเหมือนเดิม ปิดเน็ต เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยคือปิดเน็ต ป้องกันอะไรป้องกันไม่ให้โฆษณานั่นแหละ นึงก็ จะมาเล่นนะเนาะ ไม่มีอะไรก็ โอเค เรียบร้อยมาแล้ว ดูสิเฮ้ย สะดุ้งเลยโยงเลยทีนี้แก เยี่ยมมาทางเดิม แต่ยังไม่ทำอะไรก่อนนะ สวัสดีครับสวัสดีครับเกมมาดีครับ เกมมาดีครับ จะกระโดดให้คือ โอ้ย น้องคลานมาคลาน แกมาสิ อุ้ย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  เฮ้ยโอ้ น่าเนี่ย เปิดปิดประตู อืม ไปใส่รองเท้าไหม ไปหาไม้กวาด เริ่มจากชั้นบนเลยทำมันเอาชั้นล่างอย่าเพิ่งเอา โยนตุ๊บตุ๊บ เคยเกิดไปไหม <laughs> สิมาสิมาสิ โอเคไปเปิดประตูตรงนั้นก่อน โอเคมันพอมาทางนี้แหละ โอเคไม่ต้องมาคันหาให้กูเสียเวลาหรอก มันจะล่อแกมา อือหือคานมาทางนี้ได้เหรอ ได้เหรอ โอเค อือหือ โอเคมาเลยคานมา เออคานมาสิโถอะไรวะเนี่ย ใส่แกไง นี่ก่อน ปิดประตู มีมารยาทหน่อย โอเค รุ่นพี่เขาจับตาแกอยู่ มาสิ แกอย่าโดนไฟไม่ใช่ไง อือหือนี่แหละ แหมแกจะคิดจะฆ่าฉันตายเลยเหรอ ไม่ทางหรอก โดนไฟแล้วทีนี้ มาสิพี่ เอา อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ อือหือ อือหือ ไก่ด้วย ไก่แล้วด้วย อะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วแกจะไม่เลี้ยวเท่านั้นเลยเหรอ อื้อหือโดนไฟเลยอ่ะ โดนไฟแล้ว แหมแกไม่โดนไฟแล้วเหรอ แกยามนี้แกก็ยังไม่โดนไฟแล้วเหรอเนี่ย นี่เนี่ย แกรีบหนีไปซะ โดนมอดไหม้ทีเดียวเลย มาสิ ฉันจะให้แกพ่นไฟโดน แกโดนพ่นไฟเอาเองนะ พ่นอย่างตอน ไม่งเฮ้ย อืม <laughs> เจ๋งไปไหน อืมสิ โอ้โห นี่ โอเคได้ แกฉันหรอก มันปาเข้าไปในนั้น นี่แหละปาเข้าไป ทางที่ดีเราเปิดอ้าดีกว่า แล้วก็เอาอีนี่โยนลงไป <laughs> สิ ฉันเตรียมพ่นไฟอยู่แล้วเนี่ย เตรียมพ่นไฟอยู่แล้ว แกโดนไฟขึ้นเล่นงานอยู่ดิ แหมคิด จะหนีเก่งเหรอ <laughs> ก็ไปเลย อีกแล้วด้วย แกมาทางนี้สิ สวยแน่จริง เลยหน่อยแม่ชี ที่เตรียมพ่นไฟแกไง แกก็แพ้ไฟได้เหรอวันเนี้ย จะไล่ทุบหัวเราได้นะ คิดว่าแน่จริงก็มาสิครับ ผมมีปืนไฟอ่ะผมก็จะพ่นไฟครับ โอ้โห แกไปเดินตรงนั้นอีกเดินท่อมๆด้วย มีภาษาแค่แม่ชีแค่นี้มันยัง ใจไม่สะดุ้งแล้วเหรอ มันแหลกอีกแล้วอะไรมันแหลกวะเนี่ย ทิ้งปืนก็ได้ อยากจะให้กูทิ้งปืนก็มาเลย ไม่บอกก็ไม่มันไม่บอกนี่หว่า แหมแม่งเลยก็ไม่สะดุ้งแล้ว ใช้กุญแจสิครับกุญแจ yes เรียบร้อยแล้ว โอ้โหมันแหลกยังไงไม่รู้ทุกคน โอเคก็เป็นอันว่าจบแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย